สวัสดีครับ FC IZE Used Car ครับผม วันนี้เอาใจสายคนที่ชอบรถยนต์ราคาถูก อึดถึกทน และยังชอบการประหยัดน้ำมันนะครับ ซื้อรถไปใช้งานกลัวไม่มีเงินเติมน้ำมันนะครับ คันนี้มีทางเลือกอย่าง LPG หัวฉีดนะครับผม เจ้าของเพิ่งเปลี่ยนถังเปลี่ยนระบบหัวฉีดมาใหม่ด้วยไม่นานนะครับผม service มาเต็มระบบเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับผม คันนี้กับ Toyota คันนี้คือ Toyota Soluna Vios ปี 2003 1.5 ตัว E ตกแต่งจัดทรงลงล้อมากับล้อ GC2 นะครับผม Lightweight Racing นะครับผม ยาง Goodyear ดอกหนาๆ ปีไม่ลึกใช้งานกันได้อีกยาว รถเป็นรถสีบรอนซ์เดิมจากโรงงาน เกียร์ออโต้นะครับผม เดิมจากโรงงาน จัดครอบคาลิปเปอร์เบรกของ Brembo มาด้วยลงตัวนะครับผม ตัวรถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำช่วงล่างนิ่มเงียบ แอร์เย็นฉ่ำสีสันโดยรวมสวยงาม มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้น จะมีรอยเด่นชัดก็แค่ตรงกันชนหน้านะครับ ที่เห็นชัดนะครับ แต่โดยรวมเงาฉ่ำทั้งคันนะครับผมราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับผมเอาไปขับขี่ทางใกล้ทางไกลปลอดภัยหายห่วง เครื่องยนต์ Toyota Support LPG อยู่แล้วด้วยนะครับอึดถึกทนต้องยกให้เขา ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงาน ระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าเลยครับผมไมล์วิ่งมาแค่ 200,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม กุญแจมีมาให้ครบทั้ง 2 ดอกนะครับผม แล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วย คันนี้นะครับผมลูกค้านะครับ ติดพวกเครื่องเสียงชุดแบบ Happy Meal นะครับผมสามารถฟังไพเราะเพราะพริ้งนะครับผมไมล์วิ่งมา 270,000 กว่ากิโล มี power มาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับ ลงตัวเหมาะกับการใช้งานนะครับผมใครที่อยากได้เป็นรถคันแรก อยากได้เป็นรถสำรอง หรือจะซื้อให้คุณลูกคุณหลานขับขี่นะครับ ดีกว่าการให้เขาขับขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไหนๆนะครับผม ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับ มีเข็มขัดนิรภัยทั้ง 5 ที่นั่งเลยนะครับผมนี่นะฮะขี่มอไซค์มันไม่มีเข็มขัดนิรภัยนะครับ มันมีแค่หมวกกันน็อกนะฮะแต่ขับรถยนต์คุณคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับผม ยังไงเวลาเกิดอุบัติเหตุก็เบากว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผม ด้านหลัง กว้างขวางใส่ของได้เยอะขนของได้นะครับ ถัง LPG ของ Energy Reform เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับผมรับรองไร้ปัญหาการรั่วซึมแน่นอนนะครับ มีลำโพงหลังมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเราไป ดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์ข้างหลังมีสปอยเลอร์ของ Toyota ติดมาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความเป็น racing นะครับผมเอาไปขับขี่ไม่เชยแน่นอนรับรองวัยรุ่นถูกใจ รถสตาร์ทที่จะติดนะครับผมนี่นะฮะ เครื่องก็ เดินนิ่งเงียบดีนะฮะ ไม่ไอไม่สำลักไม่ควันเลยนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามห้องเครื่องสะอาดสะอ้านน้ำมันเครื่องใสแจ๋ว ไม่มีไอไม่มีควันเลยนะครับ เจ้าของเก่า service อย่างดี ส่วนใหญ่จะ service ที่ B Quick นะครับ คานเดิมจากโรงงานสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมๆฝากระโปรงเดิมจากโรงงานน็อตฝาหน้าไม่แกะเลยนะครับผมนี่นะฮะสวยงามจริงๆ ใครที่หารถยนต์ใช้งานในราคาแค่หลักหมื่นบาทแนะนำนะครับ Vios เป็นรถที่น่าใช้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับผม เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Vios มีกล้องบันทึกหน้ามาให้ด้วยนะครับผม เหยียบเบรกปุ๊บ central lock ทำงานปั๊บเพื่อความ safety ของคนในรถนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทเลอร์ Vios เป็นรถที่น่าใช้นะครับผม เนื่องจากราคาไม่แพง รูปโฉมทันสมัย คนนิยมใช้อะไหล่ถูกและก็ไม่จุกจิก เอาไปใช้มีแต่ความสุขนะครับผมไปสามารถนำไปทำประกอบค้าขายได้ไปทำอาชีพได้นะครับผมนี่นะฮะและที่สำคัญ LPG กับ Toyota เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกันนะครับผมเหมือนผลิตมาเพื่อรองรับ LPG ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมคนนิยมใช้ LPG เป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ต้องลงทุนซื้อรถไฟฟ้าหลายแสนบาทนะครับผมรถน้ำมัน LPG นี่ก็มีคนใช้มากมายนะครับผมนี่นะฮะใครอยากได้นะครับ เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 ศาลาธรรมศพ 26 นี่นะครับ ตามซอยนี้ได้เลยนะครับ ลายแทงนะครับผมถึงจะอยู่ลึกลับนะครับ แต่ก็มีลูกค้ามาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากนะครับผมไม่สะดวกมาดูรถมีบริการส่ง หรืออยากจะมาดูที่หน้าร้านก็มาได้เลย มาทดลองขับได้มีหน้าร้านชัดเจนนะครับผมฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมมีอะไรกดคอมเมนต์กันมานะครับผมชอบถูกใจตรงไหนคอมเมนต์กันได้ขอติชมผมได้เสมอนะครับ พร้อมรับทุกคำติชม ร้านเล็กๆ บริการด้วยใจนะครับผม ฝากซื้อฝากขายได้นะครับ ขอเป็นเพียงรถถูกกฎหมาย สามารถโอนขนส่งได้ทั่วประเทศเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ได้เรารับซื้อหมด เรารับฝากขายหมดนะครับผมนี่นะฮะสปอนเซอร์อยากเข้าก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0814952929 รับรีวิวสากกระเบือยันเรือรบนะครับ ขอแค่ถูกกฎหมายเท่านั้นเอง หน้าร้านชัดเจนนี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ 2 ต้อง IZE Used Car ครับผม ขอบคุณครับ